สวัสดีค่ะ นี่อยากชื่อ เด็กหล่ออยู่ เก๊กได้ไหม ชื่ออะไรคะลูก ผู้บ่าวแพท
เขาเทส
ใคร
ผู้บ่าวไทยบ้าน
บ่าวแพท
ไหน
ก็คือเด็กรออยู่สาว สาวสาวออกมา
เอ้ย พี่เมย์ไปแซวกันนะ
วันนั้นเขาบอกเขาไปรอเธอที่เดอะมอลล์นะแพทเตรียมมาทำฟอร์มหรือว่าเธอแอบไปกินไอติมเซเว่นเส้น
ทำไมนะ
ต้องไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เมย์ไปเดอะมอลล์ไปทำอะไรก่อน
เอาทองไปขาย
เขาบอกว่าเขาอะ
เขาไปทำอะไรวะเลที่เดอะมอลล์
อุ้ย
อีหยังอ่ะอีหยังก่อน
อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ โหโอ้โห
โอ้โหมันใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
ก่อนนะ
โอ้โห ลูกค้ามายังอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะอ่ะพี่เมย์ ระหว่างนี้
โอ้ย เนื้อคู่มายังเนื้อคู่
โหอย่าให้เบนซ์เห็นนะเนี่ย
พี่เอ้ย
อย่าให้เบนซ์เห็นนะ
แท็กไปอเลทักไปหาพี่เบนซ์บอกแก๊ปป้าสีเหลือง
อย่าให้เบนซ์เห็นนะ
เอาเลยแหละ
เอานะมันอ่ะมันจะบอกว่าหายาก ซื้อเก็บไว้
เก็บไว้ทำไมวะ
พ่อไงพ่อขายปะล่ะ
เมื่อกลางวันมันยังจะซื้อลูกค้าเลย
เหรอ
โคคาโคล่า
เหรอ
เห็นปะอะไรกระโดดไปเลยโคคาโคล่า
แบบเนี้ยเหรอ
กระโดดไปเลยจะไปซื้อลูกค้า โคคาโคล่า พี่แก๊ปป้าแล้วคือหนูไม่เคยเจอแก๊ปป้าที่เป็นอย่างนี้เลยในกระสอบเสื้อยืดแขนยาว
พี่เมย์มานั่งนะ
เนาะครั้งแรกอ่ะพี่เอาจริง
ใช่ ถ้าเสื้อผ้าล่มอะไรอย่างเงี้ยยังเคยเจอแต่พอเป็นเสื้อยืดแขนยาวแล้วเป็นแก๊ปป้าแบบเนี้ยหนูยังไม่เคยได้เลยนะ แล้วใหม่ด้วยเป็นเบอร์หนึ่งกระสอบรุ่นเนี้ย
3,200นะพี่ปกติ3,700นะ
ใช่ อุ้ยไนกี้โอ้ my god ตัวแรกแก๊ปป้าตัวที่สองไนกี้ ใครรับรีวิวจัดเลยค่ะคุ้มมาก ไนกี้ ราคานี้เป็นราคาโปรนะพี่นะเวลาหมดโปรไปก็จะเสียดายกันนะถ้าไม่ได้ซื้อราคาถูกอ่ะ
ใส่เจีย
โปรคือโปรนะคะ โอ้ตัวนี้ ใหม่ ที่ตัวนี้ใหม่มือหนึ่งเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ ป้ายห้อยค่ะ
อื้อหือลายคาโม
ป้ายมาเป็นก้อนเลยยังไม่ได้ใส่เลย โอ้ทำไมวันนี้
ลายคาโม
ใครสั่งอะไรไปเยอะแยะ แขนต่ออย่างหล่อเลยครับตัวนี้ Big Red
แขนต่อ หล่อๆอีกแล้ว
เขาบอกว่าเขาคือ Big Red
3,200นะพี่นะ ปกติ 3,700นะคะ รุ่นนี้นะ
ดูดิ สวยอะ
งานสะอาดสะอ้านเลยจ้า อุ้ยน้องปลาโลมา เร็วๆพี่เร็วเอาเบอร์คบี้อย่างสวยอีกแล้ว
คนสั่งเยอะนะ ตั้งแต่โปรเนี่ย <coughs> ออกเยอะฉันเติมของ3รอบแล้วเธอเห็นไหม
เห็น
จะถามฉัน เอาซื้อแขนยาวขึ้นมาอีกแล้วใช่ แป๊บเดียวพี่
ตั้งแต่โปรเนี่ยพี่ โอ้โห ดูลายนี้ดิ
ไปไวมาก
เท่มากอะ
ลูกค้าสั่งเยอะนะคะ ตัวนี้บรูคลินค่ะ บรูคลิน
โปรปุ๊บ สั่งดีปั๊บ แขนต่อครับ
ใช่ เนี่ย หล่อๆเลย
ผ้าดีผ้ามันสะอาดพี่เกรด A ผ้าสะอาดค่ะ
มีสกรีนแขนนะ
ไซส์ดีไซส์หล่อไซส์ไม่ใหญ่มากด้วยไซส์กำลังขายเลย
เราสะอาดมากเลยนะ
อะไร
ป้ายนี้เนาะ
แม่บอกกับลูกอีก
ผ้าใหม่
ไปทำอะไร
โอ้ยของอะไรวะเนี่ย
สอง
ไปไล่ขายไซส์หล่อ
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวเหมือนเดิมค่ะ ส่งฟรีให้เลยเด้อลูกรีวิว แม้ว่าจะโปรถูกแล้ว แต่ก็ยังให้ส่งฟรีนะ
ส่งฟรี แชมเปี้ยนครับตัวนี้
อืม ไปเร็วไปเร็วพี่เวบอกไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็วเร็ว
แชมเปี้ยนค่ะ
เอาตัวแสงมันหมด
โหหล่อๆเลยพี่ตัวนี้ สีสดเลยพี่ ผ้าใหม่สีสดนะคะ รุ่นนี้
ไซส์ดีไซส์หล่อเนี่ยไซส์กำลังขายเท่ๆเลยดูลายดิ
ดูดิ สกรีน
ลายอย่างเท่อะพี่ มาเร็วๆพี่
รีบมาซื้อกันเร็วๆพี่หนูมีเยอะ จะร้องลิเกให้ฟังแล้วนะ ถ้าไม่ซื้อ
เอาดิ เอาสักทีดีวะ
อุ้ย
อันเดอร์ครับ
จะร้องลิเกให้ฟังแล้วนะ
อุ้ยผ้าสะอาดพี่
ไม่เนาะ
ผ้าสะอาดผ้าใหม่
จริง ใหม่
ดูดิ เนี่ย
ต้นทุนตกตัวละแค่10กว่าบาทนะพี่ 1กระสอบ180ตัวบวกลบได้เลย อุ้ยตัวนี้หล่อจัง
อุ้ยแขนต่อหล่อๆอีกแล้ว พี่แขนต่อตัวนี้หล่อมาก ป้ายห้อยด้วยอ่ะ คอแน่นสีสดเลย
แขนต่อ ขายง่ายนะพี่รุ่นนี้
ดิสนีย์ตัวนี้เป็นดิสนีย์แขนต่อ
หล่อมาก
หล่อมาก อ่ะพี่แม่
แขนจำด้วย
เห็นไหมแขวนเนาะ
ใครชอบสะอาดสะอาดขายง่ายๆไซส์ดีๆ
จัดเลย เสื้อยืดแขนยาวเป็นอะไรที่ขายได้ทั้งปีนะคะพี่
ทำไร่ทำสวนทำนาใส่กรีดยางใส่ ทำงานได้หมดนะคะ
จริง กันดงกันแดดเนาะใส่คลุมกันแดดได้เลยดูดิแขนต่อเนี่ยพี่
ใส่เที่ยว สกรีนแน่นๆ
อุ้ยตัวนี้หล่อ <coughs> ตัวนี้ลายพรางหล่อมากเนี่ยดูดิ
ใครรับนะ รับรอง
ได้ทุกตัวค่ะ
สวยเลยอะดูดิแขนต่อค่ะ
คออย่างแน่น คออย่างแน่นครับหล่อๆเลยครับตัวนี้ครับ
แขนต่อหลายตัวนะเนี่ยเนี่ยพี่ดูดิแล้วสีอะไรจะสดขนาดนั้นนะ สีแบบสดมาก
พี่หนูใช้กล้องสด no filter no app นะ หนูบอกไว้ก่อนเนี่ย
สีแบบ
โอ
สด้เลย
เอาสิสีชมพูเจอสีเหลืองฉันหน่อยแขนต่ออีกแล้วเนี่ยทำราคาได้
อย่างเงี้ยสวย แขนต่อหลายตัวอยู่แขวนไว้
แจ็คอะไรเนี่ย แจ็คเป็นคาร์บอยเปล่าวะ <laughs> นี่ลายเท่อีกแล้ว พี่ช่วยกันซื้อหน่อยเร็วทีวีหนูพังหนูหาเงินซื้อทีวีอยู่ หาเงินซ่อมทีวีอยู่
อึบ แทนที่จะพังก่อนปีใหม่ จะได้ซื้อตอนโปรปีใหม่โปรเยอะ
เนาะ เอ้ยซิง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มีโปรอีก
ไปซื้อไก่มุกนั่นแหละเนี่ยได้ยี่ห้อหายเส้นมา
เธอฉันจะบอกเธอว่าถ้าเธอเวลาเธอไปซื้อเธออย่าให้พนักงานแนะนำถ้าเธอบอกว่าแนะนำหน่อยรุ่นไหนดีเขาก็จะเชียร์รุ่นที่ เขาต้องการเชียร์ เราต้องทำการบ้านไป
ที่แบบ
กิโล45ค่ะพี่180ตัวบวกลบ
ที่แบบอ่านไม่ค่อยออก
ใช่เขาจะเชียร์นั่นเลยดีนะเป็นรุ่นใหม่
ล่อมา50 กว่านิ้วเลยกู <laughs> ล่อไซส์ใหญ่ไปด้วย
ตรงนี้ไป
ไม่พัดลมมันร้อนจังเลยวะพี่แม่
ก็ไม่ได้เปิดนะเปิดเบอร์หนึ่งนะ
เปิดหนึ่งเหรอ
3,200โปรโมชั่นพี่ใครเคยซื้อ3,700ไม่ต้องเสียใจเอาไป
ลดไปเลยลูกละ500 บาทจ้าเหลือ 3,200 พอ
มาเอาไปเลย3,200หุย
<coughs> หล่อไหมเฮ้ยสีคล้ายกันเลยอะ
สีดีอ่ะ
แขนต่อพี่หล่อๆเลย
รับรีวิวได้นะพี่จัดส่งฟรีเลยลูกรีวิว
ใครชอบงานสะอาดสะอ้านนะจัดได้เลยนะ180 190 ได้เลยนะเนี่ย
ล็อก ซอลไว
180 ถึง 200 ตัว
ตัวปลา ใช่ ผ้าแบบ ไม่หนาเตอะนะผ้าบางนะพี่แล้วก็ไซส์
เนี่ยแขนต่ออีกละ
กำลังดี
ไซส์กำลังขายไซส์หล่อ โอ้โห
ใหม่ด้วย
โอ้โหหล่อจัง
มากริบมากริบ
ถ้าไม่ใหม่โทรมาด่ามุกเลยพี่
ให้ใหม่โทรมา
ขอใส่มุกเลย
ขอสายน้อง
ด่ามัน
<coughs> ขอสายน้องแคร์นะ
ขอใส่ น้องมุกหน่อยค่ะ
มาขอสายน้องแพทนะคะ
ขอใส่พี่เมย์กัน
ลองดูพี่เมย์
มุกไม่อยู่นะ
คุยกับพี่เมย์คุยกับพี่
มินเจมินเจ
มุกไปตลาดพี่มุกไม่อยู่มุกไปตลาด
เมย์ก่อน ขอใส่มินมินเต็งเหรอ
<laughs> มินมินอยู่ไหมคุยเลย
โอเคครับ
โอเคอย่าง
โอ
โกดัง
เดียว
เคครับ
ผ้าครับ โกดังอะไรนะเลที่เขาบอกพี่วันนั้นนะ อะไร เออเขาพี่ว่าเขาพี่เขาคิดว่าพี่พูดว่าโกดังผ้าค่ะ พูดเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกว่าอะไร
อุ้ยตัวนี้หล่อว่ะ
พูด
เฮ้ยตัวนี้หล่อเลย ขอปก
หล่อ หล่อเลย
เออ
ตัวนี้ก็ยังหล่อเลยครับสกรีนคอแน่นเลยพี่
อ่ะมุกอ่ะเร็วๆ
มันเยอะจังเลย
แสงจะหมดแล้ว
พี่ช่วยซื้อหน่อยมันเยอะ
ทำเวลา
พี่สวยขนาดนี้ลูกค้าเสื้อยืดแขนยาวฉันไปไหนหมดก่อน
ไปตลาด
ออกไปตลาด
พี่ไปบอกเขาให้กลับมาได้แล้วตลาดของหมดแล้วมาซื้อเสื้อนี่
ขายมาซื้อเดี๋ยวลูกค้าก็มา ดูย้อนหลังแล้วก็ สั่งอีกอะคอยดูเหอะพี่สวยขนาดนี้ ไม่รู้จะอยู่ โดนปะเนี่ย
มีเสียงเหรอ
ไนกี้แขนต่อ
เมื่อกี้
เมื่อกี้เสียงอะไร
หล่อๆเลยครับ
ฟังไม่ออกเลยว่าเป็นเสียงร้องเพลง
ลอง จะลองอันนี้ให้ลูกค้าฟัง
เอื้อน
น่าจะก้าวบดไป
เอ้ย <coughs> พี่หายใจยังเพี้ยนเลยอะนับสันอะไรกันร้องเพลงอะ
ยื่นทางฉันนะของฉัน
นี่
นี่ทางเจ๊นี่แหละเราเจ๊เนี่ย
เต็มตัก
แขนต่ออีกแล้ว
แสง จะหมดแล้วไม่ค่อยกดดันเลยไม่รู้ได้
ของฉันเต็มตักเนี่ย
เนี่ย หล่อๆสีสดๆรับรีวิวได้ไหมคะได้สิ
ได้ค่ะ
ได้สิ
พี่
ขอบคุณค่ะโอ้
ขอบคุณนะคะ
ลุงนี้หนูร้องเพลงนานแล้ว
ยรี ไม่พี่เขาบอกเมื่อไหร่มึงจะอ่าน
เปล่าพี่บอกสงสาร
ร้องเพลงปุ๊บพี่รีบรับเลยพี่บอกจะได้รีบปิด
เพิ่งมา
คลิป
อ๋อพี่แหม่มเพิ่งมาได้เลย
อ๋อ
พี่หรือว่าส่งไอ้นี่เห็นไอ้
คุณพี่
สีดิ
มุกเอื้อนเอ่ยก็เลยรับไปเลย
สดๆเลยอะ
หนูนึกว่าพี่กลัวหนูจะร้องเพลงให้ฟังพี่ก็เลยรีบรับ เห็นไหมหนูบอกแล้ว
เอาละเกิดอาการละ หนึ่ง สอง สาม
ได้ครับอุ้มผมหน่อย ตัวนี้น่ารักมากพี่ด้านหลังเป็นปลาเสื้อใน
เอาอะไรนะมุก เตรียมให้
เสื้อใน มาไวจัง
เปิดไฟให้หน่อยเลย
สวยจริงนะพี่หนูขายดีมากนะ
ไม่นะ อันนั้นเนี่ย เออ
แล้วหนูให้ราคาโปรด้วยของหนูเยอะจริงๆถ้าหนูไม่
ลดไปลูกละ500พี่ถ้าของไม่เยอะไม่ลดนะนี่ เล่แม่ รีวิวอยู่
หล่อๆเลยดูดิ แขนต่อค่ะ ใครสนใจทักมานะคะมีสต็อกอยู่หลายร้อยกระสอบด้วยกันนะเวลานี้
สั่งได้เลยพี่พอจัดโปรนะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละหมด
ใช่
พี่เอ้ย
เนี่ยพี่นะตัวนี้น่ารักมากเลยเป็นแขนต่อ สีเหลืองละมุนละไม อุ้ย พี่
ไป
ขอซื้อได้ป่ะตอนนี้ลูกชาย
ไหน <laughs> ผู้ชายเธอหน้าตาดี
เออ
อุ้ย
ลูกชายฉัน
หล่อๆเลยค่ะอุ้ยแขนต่อตัวนี้หล่อมากสีดำคือหล่อเลยอะ
ดำเทามันเป็นอะไรที่คลาสสิก
ของคู่กันเนาะ
คลาสสิกเลย
อะอะไรย้อนนี้พี่หน่อย หล่อๆเลยค่ะ
อะไรดูยังเสื้อไหนนะ ใช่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 
H&M จ้า H&M หล่อๆอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
การ์ตูนเนาะ
พี่ดูสกรีนตัวนี้ดิ สกรีนอย่าง เท่เลยฮะ
Under ค่ะ
สกรีนแน่นๆใหม่ๆกริบๆ
เออสะอาดพี่งานสะอาด
เบอร์หนึ่งนะพี่นะ
ของไม่เยอะไม่ได้โปรนะจ๊ะ บอกเลยนี่
ใช่
ของเยอะหรอกเนี่ยพี่ถึงได้โปรให้
โอ้ โหลัมเบียอุ้ยโคลัมเบียตรง อย่าทำลูกฉันอย่าทำลูกฉัน
ได้ยินไหม พูดว่าอะไรนะอันนั้นนะอย่าทำลูกต้อย
โคลัมเบีย
อุ้ยดูเมียอย่าทำลูกฉันเอาแรงมาจากไหนวิ่งกันเนี่ย โอ้โหดูดิ
โอ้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 
ผม <laughs> ขึ้นไปแล้วเนี่ย โปโลโหยปักอกมาอย่างหล่อเลยค่ะตัวนี้
นึกว่าหมดแล้วหันไปข้างหลังโอ้ my god พี่หนึ่งกระสอบพี่ได้จำนวนตัวอย่างเยอะ
คิดว่า190 200นู่นแหละ สวยอีกแล้วว่า
เนี่ยสกรีนสวยๆหน้าหลัง
แขนต่ออีกแล้วหล่อๆเลย
ผู้หญิงก็ใส่ได้นะพี่
อืม
จริงมันใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจริงเราต้องนั่งเก้าอี้สูง
สะอาด ใช่กำลังมาแล้ว <laughs> นี่ อีสูงกำลังมา
แวนค่ะพี่ตัวนี้ แวน ไปไวนิดนึง
อุ้ย นี่ไงลูกชาย
เออผู้ชายเธอ
น้องรถถัง ใครให้เอาสีช็อกโกแลตมาวะเนี่ย
ลูกชาย ก็เลือกเองนะ
มีคนกลัว
ก็เลือกเอง
อุ้ยพี่ดูลายดิสกรีนอย่างหล่อเลยอ่ะ
ได้ยินข่าวว่าเลือกเองนะ
อืม
เฮ้ย มันทำคลิปได้อยู่นะ
หล่อไหม สกรีน
ลูกเนี่ย คิดว่ามันออก
ออกดีนะ
ทำเป็นอันนี้เดี๋ยวทำเป็นหยิบทีละตัวทีละตัวแล้วกัน
อืม
สวย
ลายหัวกะโหลกก็อย่างสวยเลยครับ นี่พี่ดูดิ อย่างหล่อเลยอะ เท่ๆเลย โอ้โห ดูดิ นี่ขนาดออกจากกระสอบสดๆเพียวๆนะ ยังหล่อขนาดนี้เลยนะ
ยังไม่ได้ทันได้เอาไปรีดเอาไปทำอะไรเลย
เอออาจจะมีติดคอปกบ้างนะพี่นะ
เขาปก
อืมนิดๆหน่อยๆเนาะ สีแดงนี่โอ้โห คอสีสดคอแน่นจริงพี่
นี่ว่าจะต้องเป็นอะไรสักอย่าง
ดูดิ สีดีดำดำปิดปีเลย
Society of
เนี่ยป้ายห้อย
สวย
ให้ลูกค้าดู
กระโปรง นั่งโอ้โห สวยมากเลยกระโปรงสกรีนสวยมากเลย มาพี่แคปตัวนี้ให้เลย
ตัวเดียวเลยโอ้โหเป็นไง
ตัวเดียวจบ ตัวนี้คือสวยมากๆเป็นแกปป้านะคะ
ใกล้ๆเลย นี่ โปร 3,200 บาทปกติ 3,700 บาทนะคะพี่ลดไปลูกละ500 บาทสุดคุ้มพี่ๆรีบสั่งกันได้เลยนะเป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเกรด A ด้วยนะใครสนใจรีบสั่งเลยค่ะ